ปูดำ หรือที่บางครั้งเรียกกันว่าปูทะเลดำ เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในแถบชายฝั่งทะเลของหลายประเทศ ปูดำมีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูง เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญของมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของชายฝั่งทะเลและป่าชายเลนอีกด้วย
ขั้นตอนการเตรียมบ่อและวิธีการเลี้ยงปูดำ
บ่อมีขนาดกว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 60 เซนติเมตร และลึก 30 เซนติเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการทดลองเลี้ยงปูดำ ระดับน้ำที่เติมอยู่ที่ 18 เซนติเมตร จากความลึกทั้งหมด 30 เซนติเมตร ซึ่งคิดเป็น 60% ของความลึกบ่อ
ความเค็มที่เราใช้ในการทดลองเลี้ยงปูดำอยู่ที่ 13 ppt
หลังจากนั้นพักน้ำไว้ 1 สัปดาห์ วิธีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำ จะมีการเช็คค่าแอมโมเนีย ไนไตรท์ ค่าแอลคาไลน์ ค่าแคลเซียม และค่าแมกนีเซียม
วิธีการตรวจค่าแอมโมเนีย 1. ล้างหลอดทดสอบด้วยน้ำตัวอย่างหลาย ๆ ครั้ง และเติมจนถึงขีด 5 มิลลิลิตร 2. หยดน้ำยาทดสอบ 1-4 หยด แล้วเขย่าให้เข้ากัน 3. หยดน้ำยาทดสอบ 2-4 หยด แล้วเขย่าให้เข้ากัน 4. ทิ้งไว้ 3 นาที เปรียบเทียบสีในหลอดทดสอบกับแผ่นเทียบสีแล้วอ่านค่าแอมโมเนียรวม ค่าแอมโมเนียรวมอยู่ที่ 0.25
ต่อมาเป็นการตรวจค่าไนไตรท์
วิธีการใช้งาน 1. ล้างหลอดทดสอบด้วยน้ำตัวอย่างหลาย ๆ ครั้ง และเติมจนถึง 5 มิลลิลิตร 2. หยดน้ำยาทดสอบ 3 หยดแล้วเขย่าเบา ๆ 3. ทิ้งไว้ 1 นาที เปรียบเทียบสีในหลอดทดสอบกับแผ่นเทียบสีแล้วอ่านค่าไนไตรท์
ค่าไนไตรท์อยู่ที่ 3 ppm ต่อมาเป็นวิธีการตรวจค่าแมกนีเซียม 1. ล้างหลอดทดสอบด้วยตัวอย่างน้ำหลาย ๆ ครั้งและเติมน้ำตัวอย่าง 10 มิลลิลิตร 2. หยดน้ำยาทดสอบที่ 1 จำนวน 2 หยด และน้ำยาทดสอบ 2 อีก 2 หยด เขย่าเบาๆ สารละลายสุดท้ายจะกลายเป็นสีชมพู 3. หยดน้ำยาทดสอบ T ทีละหยดพร้อมกับเขย่าและนับจำนวนหยด จนสารละลายเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำเงิน ให้จำนวนหยดของน้ำยาทดสอบ T ที่ใช้ไปทั้งหมดเท่ากับ A แคลเซียมเท่ากับ A คูณ 40 จะได้มิลลิกรัมแคลเซียมต่อลิตร
ต่อมาเป็นค่าแมกนีเซียม 1. ล้างหลอดทดลองด้วยตัวอย่างน้ำหลายๆ ครั้ง แล้วเติมน้ำตัวอย่าง 5 ml 2 นะครับ เติมผงทดลอง 3 จำนวน 1 ช้อนปาด เขย่าหลอดทดลองเบาๆ สารละลายสุดท้ายจะเป็นสีส้ม 3 ครับ หยดน้ำยาทดลอง T ทีละหยด พร้อมกับเขย่าและนับจำนวนหยด จนสารละลายเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเขียว ให้จำนวนหยดของน้ำยา T ที่ใช้ทั้งหมดเท่ากับ B ครับ จากการทดสอบนะครับ ค่าแคลเซียมได้ 20 หยด และค่าแมกนีเซียมได้ 19 หยด ค่าแคลเซียมได้ 800 ppm นะครับ และค่าแมกนีเซียมได้ 450 ppm ครับ การดูแลและการให้อาหารปูทะเลนะครับ 1. การเลี้ยงปูทะเล 1. ตรวจสอบคุณภาพน้ำทุกๆ 3 วัน 2. หาก้อนหินหรือสร้างที่หลบภัยให้ปูนะครับ เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยครับ 3. ให้อาหารเป็นพวกปลาสดหรือกุ้งสด 2 วันครั้งนะครับ